ปัตตานีเป็นจังหวัดที่มีตลาดเสื้อผ้ามือสองที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ มีประวัติความเป็นมาอันยาวนาน ก่อนอื่นต้องขอเล่าที่มากันก่อน ช่วงพุทธศักราช 2524 พ่อค้าชาวบางปู ซึ่งเดิมเป็นหมู่บ้านชาวประมงในจังหวัดปัตตานี ได้บุกเบิกการนำเสื้อกระสอบจากประเทศสิงคโปร์และมาเลเซีย มาขายที่ตลาดนัดสนามหลวงในกรุงเทพ เมื่อก่อนสนามหลวงใช้เป็นที่จัดตลาดนัด ยุคนั้นเสื้อผ้าอัดมาเป็นก้อนสี่เหลี่ยมขนาด 30 กิโลกรัม เสื้อผ้าด้านในเรียกว่าบาจูกูนี แปลว่าเสื้อกระสอบ ในช่วงนั้นพ่อค้าเสื้อกระสอบจาก 3 จังหวัดชายแดนใต้ทำรายได้อย่างมหาศาล เพราะผูกขาดการนำเข้าสัปดาห์ละหลายหมื่นบาท คนในตำบลบางปูจึงหันมาทำธุรกิจที่เกี่ยวกับเสื้อกระสอบ เช่น รับจ้างซักรีด คัดแยกเกรดเสื้อกันอย่างคึกคัก ต่อมาในปีพุทธศักราช 2525 ตลาดนัดสนามหลวงย้ายไปอยู่ที่ตลาดนัดพหลโยธิน หรือเปลี่ยนเป็นชื่อปัจจุบันก็คือตลาดนัดจตุจักรในเวลาต่อมาค่ะ แต่กลุ่มพ่อค้าเสื้อกระสอบรายใหญ่จาก 3 จังหวัดไม่ย้ายตามไป แยกย้ายไปทำอาชีพอื่น และนั่นอาจจะเป็นเหตุผลในการเกิดตลาดมือสองขนาดใหญ่ในจังหวัดปัตตานีแทนค่ะ คนปัตตานีไม่มีใครไม่รู้จักตลาดนัดมือสอง ซึ่งทอดตัวยาวนับกิโลเมตร ไปตามถนนสายรูสะมีแล หน้ามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี จนเรียกติดปากของบรรดานักช้อปปิ้งทั้งหลายว่าตลาดรู สินค้าโดยเฉพาะเสื้อผ้า กระเป๋า ข้าวของเครื่องใช้ที่ผ่านการใช้งาน จนนับมือไม่ถ้วน โดยเฉพาะแบรนด์ดังจากทั่วทุกมุมโลก ถูกนำมาวางหรือแขวนโชว์ให้ลูกค้า ซึ่งเดินกันขวักไขว่พลุ่งพล่านสองฟากฝั่งถนนกว่า 2 กิโลเมตร ตั้งแต่ช่วงเช้าถึงบ่ายของวันอาทิตย์ ผู้คนต่างเดินจับจ่ายเลือกหาของดีราคาถูก ถ้ามาตั้งแต่เช้าทันผ้าเพิ่งแกะกระสอบก็จะมีสิทธิ์ได้เลือกก่อน ซื้อก่อน ได้ของดีก่อน ซึ่งบางครั้งก็ถือเป็นการชี้วัดความสามารถของผู้ซื้อ ดังกล่าวคำที่ว่าตาดีได้ตาร้ายเสียค่ะ หรือบ้างก็ว่าของแท้มือสองของเทียมมือหนึ่ง คำพูดเหล่านี้เองที่เป็นแรงจูงใจให้กับผู้คนในพื้นที่หันมาเลือกซื้อของสินค้ามือสอง มาใช้สอยในชีวิตประจำวัน ในส่วนของราคานั้น ถ้าใครได้มาเห็นแล้วเป็นต้องอึ้ง เสื้อตัวละ 10 บาทถึง 20 บาท กางเกงตัวละ 20 บาทถึง 50 บาท หรือแล้วแต่ร้าน รองเท้าคู่ละประมาณ 80 บาท เป็นต้นค่ะ สินค้ามีหลากหลายสไตล์ทั้งไซส์ใหญ่ ไซส์เล็ก แบรนด์เอเชีย แบรนด์ยุโรป อเมริกา มีให้เลือกมากมาย เพียงเราแค่แหวกคุ้ยรื้อค้นก็จะได้สินค้าแบรนด์คุณภาพ ราคาถูกมาครอบครอง เรียกได้ว่าเนรมิตการแต่งกายแบรนด์เนมให้กับตัวเองในราคาหลักสิบค่ะ และเสน่ห์ที่เราจะได้เจอในตลาดนัดรูสามิแลแห่งนี้คือ บรรดาพ่อค้าแม่ค้าต่างก็มีโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมกันเกือบทุกร้าน ทำให้ทุกคนสนุกกับการซื้อขาย ต่อรองราคาจนลืมความเหนื่อยที่ต้องเดินตากแดดระยะทางกว่า 2 กิโลเมตรไปเลย และเสน่ห์เหล่านี้เองที่ทำให้ตลาดนัดรูสามิแลแห่งนี้มีผู้คนจากหลากหลายพื้นที่ทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ มาเดินซื้อของกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งหากใครได้มาสัมผัสบรรยากาศของตลาดแห่งนี้ รับรองเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ โดยตลาดรูสามิแลแบ่งออกเป็น 2 โซนด้วยกัน โซนแรกก็คือจะเป็นโซนที่เป็นของเก่าบนถนนเจริญประดิษฐ์ เริ่มตั้งแต่หน้ามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์หรือมอ วิทยาเขตปัตตานี และโซนที่ 2 ก็คือเสื้อผ้ามือสองและของกินบนถนนบ้านรูสามิแล เอกลักษณ์อย่างหนึ่งของตลาดแห่งนี้คือ คนที่มาซื้อของบนถนนสายนี้มักขี่มอเตอร์ไซค์กันมา เมื่อผ่านเจอสินค้าถูกใจร้านไหนระหว่างทาง ก็จะแวะจอดรถริมทางที่หน้าแผงนั้นๆเลย แล้วเดินเข้าไปใต้ร่มหรือเต็นท์ของร้านค้า เพื่อควานหาและเลือกซื้อข้าวของกัน ดังนั้นทุกช่วงเช้าของทุกวันอาทิตย์เราจึงเห็นมอเตอร์ไซค์จอดเรียงรายทั้งสองฝั่งของถนนนั่นเอง จุดเด่นอีกประการคือ ตลาดรูสามิแลเป็นตลาดที่ยาวที่สุดในภาคใต้ สินค้าหลากหลายและราคาถูกค่ะ